สวัสดีสมาชิกจ้าวสำราญทุกท่านครับผม มื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่ 23 กันยายนครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนา ตอนนี้อยู่ที่นานะครับ พร้อมกับสระใหญ่หลังนี้ครับ ใหญ่เติบว่าซั่นเถาะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับ เขียว เขียวไปหมดครับ บ่ว่าจะเป็นหม่องใดก็ตามแต่ มีแต่แนวเขียวๆ ครับ อันนี้กล้วยอยู่ริมสระ ต้นไม้พะยูงครับ กับต้นหว้า อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ มื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะครับเนาะ ตามทุ่ง ก่อนหน้านี้หม่องนี้แปนครับ บ่มีต้นข้าวเกิดเลย จั่งได้มาดำใส่ เฮ็ดให้เต็มไปด้วยข้าวครับ ข้าวเขียวครับ เป็นข้าวดำนะครับ บางคนว่า เอ๊ะ ข้าวดำมันเป็นจั่งใด มันบ่คือข้าวหว่านครับ ข้าวดำว่าซั่นเถาะ ครับ แล้วก็ช่วงนี้ตอน 6 โมงเช้าครับ บรรยากาศ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ยังบ่ทันได้ใช้งานในช่วงนี้ว่าซั่นเถาะ น้ำหลายครับ เมื่อวานนี้ฝนตกอย่างแฮง เทอย่างหนัก เฮ็ดให้น้ำขึ้นมาหลายครับ อันนี้ก็สิเป็นรอบครับ อันนี้คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะครับเนาะ เอา ถ่ายมาให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกัน อันนี้ข้าวดำคือกันครับ แต่ว่าข้าวดำหล้าแหน่จักหน่อย ก็เลยห่างๆ จั่งซี้ครับ บ่ทันได้เขียว แต่ว่าบางพื้นที่บางหม่องนะ เขียว เขียวบ่ว่าแล้วครับ ออกฮวงเรียบร้อยแล้ว สำหรับเดือนกันยายนครับ ตอนนี้อยู่ที่ท้องไร่ท้องนานะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อเช้านี้ออกมาบ่ทันกับบรรยากาศเมฆหมอก หมอกลงอย่างหนัก อันนี้สวนยางครับ สวนยางนา ถืกไฟไหม้ครับ หว่างปีนี้ล่ะ เดือนเมษาที่ผ่านมาครับ เฮ็ดให้ตาย ยืนต้นตาย เพราะว่าไฟไหม้ หญ้าก็หลายครับ ก็มีหลายท่านหลายคนที่เลี้ยงงัวก็ได้มาเกี่ยวเอาหญ้าครับ ที่เห็นหญ้าสูงๆ นี่เขาบ่ทันได้เกี่ยว บ่ทันได้ตัดเอาไปให้งัวนะครับเนาะ งัวแต่กี้มีอยู่ ตอนนี้ให้เขาเจ้าเอาไปเลี้ยง เพราะว่าบ่มีเวลา มีเวลาจั่งใดวะติ ครับ ยากหลายสิ่งหลายอย่างหลายอันหลายแนวครับ ก็เลยบ่เคยได้ถ่ายบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามา 2 ปีครับ ตั้งแต่เปิดช่องมา อันนี้ต้นยางนาที่ปลูกได้ 3 ปีครับ ต้นใหญ่แล้วล่ะ อันนี้ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นยางนา ต้นยูคา ต้นยูคานี่ก็พอได้ใช้งานก็คือ ตัดไปเฮ็ดฮั้วครับ อ้าว เสียงปลาบ่อนบ่ครับ อันนี้ก็คือท่งไฮ่ท่งนาของจ้าวสำราญครับ หลายหม่องที่ได้รับชม บรรยากาศเมฆหมอกมาบ่ทันครับ อยู่บ้านผมจะออกมา มายกรอบ มาเบิ่งรอบนี่แหละ อันนี้ต้นยางนาครับ กำลังพอดีพอดี ยางนาอันนี้กับอันนี้น่าจะเป็นคนละ จั่งใดล่ะ คนละแนว อันนี้แนวใบใหญ่ อันนี้แนวใบน้อยครับ มันก็เลย ความแตกต่างมันก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วมันบ่เกิ่งกัน บ่สมบูรณ์ บ่ส่ำกันว่าซั่นเถาะ นี่ครับ ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดหรอกครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเลี้ยงงัวครับ อันนี้ก็เริ่มปลูกมาเรื่อยๆ ครับ ใส่สปริงเกอร์ของโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้เบี้ยต้นไม้นะครับ เบี้ยต้นไม้ที่กำลังจะเอามาปลูกเพิ่มเสริมเข้าไปในส่วนที่มันเสียหายตายไปครับ มีต้นพะยูง ยางนา แล้วก็อิหยัง สะเดา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือต้นดอกมันป่า อันนี้ยางนา ยางนา อันนี้ต้นดอกมันป่า หรือว่าถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียก เอิ้นว่าต้นกันเกลาครับ อันนี้ที่เห็นนี่ต้น บ่แม่นใบพลูนะครับ เขาเอิ้นว่าต้นพริกไทย ซื้อมาปลูกแล้วได้ 2 ปี มันก็สูงใหญ่เติบ ก็เลยได้ตัดมาชำเพื่อจะมาขยายพันธุ์ต่อครับ ส่วนอันนี้ครับ ต้นใหญ่ๆ นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ฝางแดง ฝาง ต้นฝางครับ ต้นฝางแดงมันสิเป็นมีหนามแหน่ บ่ทันได้ปลูกครับ เบี้ยไว้ได้ 2 ปีแล้ว อันนี้ก็สิเป็นต้นมะค่าโมงครับ มะค่าโมงของ จนมันลงเลิกแล้วครับ ถอนบ่ได้ ก็เลยปล่อยไว้จั่งซั้น อันนี้ขมิ้นครับ ขมิ้น ต้นขมิ้นนะครับ ชื่อว่าต้นขมิ้นก็ มันก็แม่นแหละ ขมิ้นนะครับ ก็ได้เอามาลงไว้ มันมีดอกอยู่ นี่ดอกขมิ้นครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม มาเบิ่งคลิปให้ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับ อันนี้ เอ้า กล้วยหอมครับ มันอยู่ใกล้น้ำหลายบ่ มันก็เลยแตกครับ น้ำมันหลาย ทางนี้ก็พรมตะเกียวออกไปเมื่อวานมาก่อนครับ เป็นกล้วย ใกล้บุญข้าวสากแล้วนะครับ บุญสารทเดือน 10 ของภาคกลาง แต่ว่าคันภาษาอีสานบุญข้าวสากนะครับ นี่คือบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ อันนี้สะพานเฮ็ดไว้ ถืกน้ำท่วม บ่คิดว่าน้ำสิสูงปานนี้ครับ ก็เลยเฮ็ดไว้ส่ำนั้น พอแต่มาปีนี้ โอ้ย ท่วม ท่วมฮอดเครื่องสูบน้ำ ก็เลยได้ยกย้ายออกไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่แวะเข้ามาดูมาชมกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของจ้าวสำราญ ขอบคุณทุกท่านครับ